เฮ้ลาตา วันนี้เธอทำอะไรเนี่ย
ทำแกงกระเจี๊ยบกับเลนทิวน่ะ
ทำอาหารคนไข้หรือยังไง
ทำไมล่ะมันผิดตรงไหนเหรอ
ไม่ผิดหรอกแต่ว่าสมองเธอน่ะผิด นี่ฟังนะ จะบอกให้ เธอก็รู้ดีว่าคุณหนูอารมณ์ไม่ดี สถานการณ์แบบนี้เราต้องทำอาหารดีๆให้คุณหนูสิ พวกเธอก็รู้ดีนี่ ว่าคุณหนูชอบอาหารแบบไหน เอ๊ะภาษาอังกฤษเขาเรียกยังไงนะพิสพิสบิสบิดอะไรนะวิเวก มันเรียกว่าอะไร
พิซซ่าครับ
เออใช่พิซซ่า ทัสปาไม่สิทัสปาเอ๊ะอะไรนะ อ๋อพาสต้าพาสต้านั่นล่ะใช่ ไอ้ ที่มันเหมือนหมี่ คล้ายๆกันแล้วก็อาหารมันจูด้วย พูดแล้วก็น้ำลายไหลเลยล่ะ
บ้าไปแล้วหรือไงกันนะพ่อ ทำไมเราจะต้องทำแบบนี้เพื่อคุณหนูด้วยล่ะ
นี่นางโง่เอ้ย เข้าใจซะบ้างสิหลังจากนี้2 เดือนของทุกอย่างของคุณหนูก็จะเป็นของเรา ถ้าคุณหนูยังโกรธเราเราก็ไม่ได้อะไรสิไม่ได้สักแดงเดียว
พ่อพูดถูกนะ ถ้าเราทำให้คุณหนูรู้สึกสบายใจหรือว่าอบอุ่นเนี่ยเธอจะได้มีความสุข มันสำคัญกับอนาคตของเรามากคุณหนูจะต้องมีความสุขนะเราต้องทำให้ได้
พูดถูกมากๆเลยวิเวกใช่เลย พ่อคะหนูจะทำเองบอกมาว่าให้หนูทำอะไรบ้าง
บ้าไปแล้วหรือยังไงนะ ฝันว่าอยากจะได้ทรัพย์สินของคนอื่น ไม่รู้หรอกว่ามันไม่มีทาง พี่รากูลไม่มีทางยอมหรอก คอยดูนะ ทรัพย์สินทั้งหมดจะเป็นของคุณหนูเหมือนเดิม
นี่เบล่า ฟังเอาไว้เลยถ้าสมบัติทั้งหมดหลุดมือจากบ้านนี้แล้วก็มันต้องข้ามศพพ่อไปก่อน พ่อจะไม่ยอม ให้เราต้องเสียโอกาสทองแบบนี้ แล้วจะมองหน้าทำไม ไปทำงานไปจัดเตรียมปาร์ตี้ซะ
คุณหนูคะขอหนูเข้าไปได้ไหม
ว่าไงนิชิเข้ามาสิ
ขอบคุณนะคะคุณหนู
ทำไมล่ะขอบคุณทำไมอะ
เพราะว่าทำอาหารดีๆกันอยู่ข้างล่างก็เพราะว่าคุณหนูยังไงล่ะคะ อาหารอร่อยๆที่คุณหนูจะได้กิน เพราะว่าแบบนั้นหนูก็จะได้กินอาหารอร่อยๆด้วยล่ะค่ะ คุณหนูคะขอหนูพูดอะไรหน่อยนะหนูน่ะไม่ชอบแกงผักเลยแล้วก็แกงถั่วด้วย ขอบคุณนะคะคุณหนู บ๊ายบายค่ะคุณหนู
จัดงานปาร์ตี้กันยังกับเจ้าสมบัติของฉัน ชอบสนุกสนานกันนักใช่ไหม ฉันจะสั่งสอนให้ดูว่าจะได้สนุกสนานแค่ไหน ฮัลโหล
อาหารน่ากินมากเลย เราควรจะเปิดร้านอาหารนะเนี่ยใช้ได้เลย <laughs> เอาอีกเอาอีก
นี่อะไรกัน
เราทำอาหารมากมายเพื่อคุณหนูตามที่คุณพ่อสั่งเอาไว้ยังไงล่ะ อาหารอร่อยๆที่ทำเพื่อคุณหนูน่ะพี่รากูพี่ลองชิมดูสิ หนูน่ะก็น้ำลายสอแล้วนะเนี่ยอาหารมันน่ากินมากเลย
มาสิพ่อมากินอาหารกัน กินเลยค่ะ
นี่ทำอาหารเพื่อพ่อเหรอ เพื่อคุณหนูต่างหากเรา อาหารพวกนี้นะเพื่อคุณหนูนะ เอามันไปให้คุณหนูสิ
ไม่อะใครจะเอาไปให้ก็เอาไปเลย
นี่
นี่ โอเคเดี๋ยวแม่เอาไปให้เอง
แม่ ช่างเถอะครับ คุณหนูไม่กินหรอกถ้าเราเอาไปให้ เอามานี่เบลล่า
อย่ากล้าดีเข้ามาที่ห้องฉันอีกนะ